สวัสดีค่ะ พบกับอีฟและรายการ The Zoo อีกเช่นเคยนะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวสวนสัตว์ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และวันนี้เนี่ยอีฟยังอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆ ค่ะ จากคุณพิมุกสิมาโรธเกี่ยวกับการทำงานเรื่องการวิจัยและการขยายพันธุ์สัตว์ที่หายากมากเลยนะคะ แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวให้คุณพิมุกเล่าให้ฟังค่ะ คุณพิมุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอีฟครับก็อย่างที่น้องอีฟบอกทุกสวนสัตว์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาสัตว์มาอยู่สวนแสดงแล้วก็เปิดโชว์คนมาชมกันอย่างเดียวนะครับจริงๆอ่ะทุกสวนสัตว์ต้องทำเรื่องการขยายพันธุ์สัตว์ป่าแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เห็นข้างหลังเราน้องอีฟทราบไหมครับนี่ตัวอะไรเอ่ย
ค่ะ เหมือนกวางแต่ไม่ใช่หรือเปล่าคะ
เป็นเป็นกวางชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นกวางที่มีเขาเนี่ยสวยงามมากที่สำคัญเนี่ยเขามีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาศัยอยู่ในประเทศไทยเพียงประเทศเดียวนะครับก็คือเนื้อสมัน
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโชคร้ายนิดนึงรุ่นพวกเราไม่มีโอกาสเห็นเขาเพราะว่าเขาเสียชีวิตเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยเมื่อปีสองสี่แปดหนึ่งตามประวัติบอกว่าถูกฆ่าตายที่สมุทรสาครเป็นเป็นตัวสุดท้ายนะครับอายุเท่าเขาดินพอดีเจ็ดสิบสี่ปีเพราะนั้นเนี่ยเนื้อสมันเนี่ยสูญพันธุ์จากโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเราถึงใช้เขาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของตราองค์การสวนสัตว์เพื่อระลึกว่าเอ้ยเราจะต้องพยายามไม่ให้สัตว์สูญพันธุ์นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราถึงมีงานขยายวิจัยแล้วก็ขยายพันธุ์สัตว์ป่ามากมายเพราะว่าเราเห็นว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยก็คงเป็นแบบเนื้อสมันเนี่ยครับคงหายไป
อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้จะพาตรงนี้ไปดูเรื่องการขยายพันธุ์ ละมั่งพันธุ์ไทยที่ไม่ได้ทำที่นี่แต่ว่าต้นพันธุ์เนี่ยอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ค่างห้าสีซึ่งที่นี่แหละขยายพันธุ์ได้ฝูงใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดินเข้ามาถึงจุดนี้ก็คือที่โชว์ส่วนจัดแสดงเขาใช่ไหมคะ
ครับ นี่เป็นส่วนจัดแสดงละมั่งพันธุ์ไทยครับซึ่งตรงนี้ถือว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นกลุ่มประชากรละมั่งพันธุ์ไทยที่ใหญ่ที่สุดขององค์การนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดิมทีเดียวเนี่ยมีเฉพาะที่นี่ด้วยซ้ำไป ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ตัว แต่ปัจจุบันเนี่ยทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวขอไป สี่ ตัว สวนสัตว์นครราชสีมาขอไป
อืม
สี่ ตัว เนื่องจากว่าต้องการไปจัดแสดงแล้วก็พยายามหาทางขยายพันธุ์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เห็นอย่างเงี้ยเชื่อไหมครับตามธรรมชาติไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าจะมาดูละมั่งพันธุ์ไทยเนี่ยมีที่สวนสัตว์ดุสิตที่เดียว อีกที่หนึ่งที่มีก็คือกรมอุทยานที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุง ตรงนั้นก็เป็นอีก
อืม
อีกอีกจุดหนึ่งที่มี แต่ว่าในป่าเนี่ยไม่มีเลย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันจะคล้ายๆสมัน สมันเนี่ยไม่มีทั้งในป่าทั้งในส่วนแสดง อันนี้เรายังพอมีส่วนแสดง
ค่ะ
แต่ปัญหาปัจจุบันเนี่ยเขาขยายพันธุ์เองตามธรรมชาติค่อนข้างยากนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดเริ่มชิดและสายพันธุ์เริ่มทับซ้อนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาที่เราเคยทำสำเร็จแล้วเรื่องการทำวิจัยทดลองขยายพันธุ์ผ่านทางหลอดแก้วบ้างทางผสมเทียมบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ลูกละมั่งพันธุ์ไทยพันธุ์พม่าตอนนั้นเป็นเป็นตัวแรกของโลก แต่ปัจจุบันเนี่ยกำลังพยายามขยายมาพันธุ์ไทยให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพันธุ์พม่าเนี่ยยังพอมีเหลือพอสมควรแต่พันธุ์ไทยเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
อืม
ก็เลยพยายามจะขยายการวิจัยตรงนั้นมาสู่พันธุ์ไทยให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มาชมตรงนี้ก็คือจะได้ใกล้ชิดนะคะ
ครับ ถึงบอกที่นี่อาจจะสถานที่ไม่ใหญ่มากเพียงแต่เป็นที่ที่เป็นต้นพันธุ์ที่เราจะนำไปสู่สวนสัตว์ต่างๆที่ไปทำงานวิจัยกัน
ค่ะ ค่ะอืม
แต่ว่าเวลาทำก็อย่างที่บอกเราเราก็ต้องพยายามจะเชิญชวนเครือข่ายสถาบันต่างๆเข้ามาช่วยด้วยเพราะเป็นเรื่องเรื่องสำคัญของของประเทศเหมือนกันเพราะเป็นละมั่งที่เป็นพันธุ์เราเองชื่อก็เป็นชื่อของเราแต่ว่าปัจจุบันไม่มีในป่าเราแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวอื่นๆที่แนะนำ
ก็มีชนิดหนึ่งคือค่างห้าสีเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะโอเคค่ะ อืมอ๋อ ตรงนี้นี่คือครอบครัวข้างห้าสีที่เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ที่ผมบอกเป็นงานวิจัยอีก
ค่ะ
ชิ้นหนึ่งของดุสิตนะครับและเป็นงานวิจัยที่สำคัญมากว่าค่างห้าสีเนี่ยถึงแม้ไม่ใช่สัตว์ของเราเป็นสัตว์ต่างประเทศ
<laughs> ค่ะ
แต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาเวียดนามอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าของเราเนี่ยกลับขยายพันธุ์ได้มากกว่าของเขานะครับ
อืม
ปัจจุบันในดุสิตเนี่ยมีฝูงใหญ่ถึงสามสิบกว่าตัวแล้วก็ขยายพันธุ์ไปสู่สวนสัตว์ต่างๆทั่วประเทศเดิมเนี่ยก็ประสบปัญหาเหมือนกันไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ปรากฏว่า
ค่ะ
นักโภชนาการเนี่ยก็ไปคิดได้ว่ามันคงเป็นเรื่องอาหารที่ทำให้เขาเนี่ย
อืม
ไม่สมบูรณ์ก็เลยไปปรับให้มีการบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับทานเหมือนคนเลยนะมีใบโหระพามีผักมีผลไม้มีอะไรเงี้ยนะครับพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าการเจริญพันธุ์เขาดีขึ้นก็ปัจจุบันเนี่ยเลยขยายพันธุ์ได้ดีพอสมควรเพราะฉะนั้นส่วนแสดงที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เลยเป็นทั้งส่วนแสดงที่โชว์ด้วยแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยมันก็เลยดู
ค่ะ อืม
เก่านิดนึงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมให้เขาปรับทำเป็นเหมือนโชว์รูมอันใหม่สำหรับค่างห้าสีโดยเฉพาะ
ค่ะ
หากว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถชมเขาผ่านกระจกที่ไม่มีเป็นลักษณะกรงแบบนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นสีสันของเขาได้สวยงามได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อีฟสัมผัสได้ก็คือ เมื่อเราเดินบนเส้นทางสกายวอล์ก
ครับ
เราจะได้ใกล้ชิดกับมุมมองที่สูงขึ้นของสัตว์ที่เขาอยู่นะ
ครับ ครับ ที่เรายืนอยู่นี่คือสกายวอล์กนะครับเพราะว่าถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยบางทีเราต้องดูเขาในมุมเงย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มองแล้วก็ข้างลิงจะอยู่บนหัวเรานี่ก็เหมือนว่าเราเข้ามาอยู่ในระดับเดียวกับเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ที่มาของชื่อข้างห้าสีนี้คือได้จากอะไรอะคะหอ
ก็เป็นไปตามสีสันที่มีอยู่บนร่างกายเขาเลยนะครับเห็นฮะเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับมีสีดำสีขาวสีเทาสีแดงสีน้ำตาลนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เรียกเรียกค่างห้าสีซึ่งถือว่าเป็นเป็นสายพันธุ์ที่มีสีสันสวยงามสายพันธุ์หนึ่งของโลกเลยนะครับค่างห้าสี
ค่ะ <laughs> เทา ค่ะ ค่ะ โดดเด่นมาก อืมแต่
เขาอยู่เป็นครอบครัวนะครับที่เนี่ย
ค่ะ
อย่าง family หนึ่งครอบครัวหนึ่งก็จะอยู่ในส่วนแสดงหนึ่งอยู่เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปปนกันไม่ได้
ค่ะแบ่งกัน
นะฮะ
อืม
ตาแป้วเลยนะครับ
<laughs> วันนี้นะคะการท่องเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตค่ะได้รับทั้งความรู้ความบันเทิงและความสนุกสนานนะคะเกี่ยวกับการอนุรักษ์และขยายพันธุ์วิจัยทั้งค่างห้าสีและก็ละมั่งพันธุ์ไทยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะคุณพิมุกสิมาโรจน์ค่ะจะมาแนะนำแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาเที่ยวศึกษาที่สวนสัตว์ดุสิตนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่าที่นี่เนี่ยพาเด็กๆมาท่องเที่ยวกันในวันหยุดบางทีเราก็มาได้รับความรู้แล้วก็ให้เขาได้เข้าใจถึงว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยนะครับเพราะว่าบางทีสัตว์ป่าก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเราถ้าหากว่าเราไม่ดูแลเขาเนี่ยระบบนิเวศมันก็จะหายไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีพร่วมกันอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญและช่วยกันรณรงค์รักษาชีวิตอื่นๆด้วยครับ
ค่ะวันนี้นะคะอีฟและรายการ The Zoo ค่ะก็เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกับคุณพิมุกสิมาโรจน์ค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณพิมุกมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ